มีเหรอมีอีกเรื่องเหรอ
อีกเรื่องเรายังไม่ได้ฟัง
อีกเรื่องยังไม่ฟัง
อ่า
อีกเรื่องมันจะเป็นเรื่องที่สืบเนื่องกัน
อืม
คือเจ้าเด็กสองคนเนี้ยอุ้ยตอนนั้นเป็นเด็กเหรอยังไม่ได้แบบรับการบวชเป็นเณร
เนน เนนน้อย
ครับ
แต่ว่าก็มีป้าคนหนึ่งชื่อป้าตุ๊ เป็นแบบป้าแก่ๆที่แบบเหมือนทำกับข้าวในวัดอ่ะก็แบบเหมือนอยากศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนธรรมะ ก็แบบมีความตั้งใจมากแล้วก็มาถาม ตั้งใจถึงขนาดว่าแบบเชื่อว่าการบรรลุธรรมอ่ะ ไม่สามารถที่จะบรรลุได้ผ่านตัวอักษรเวียดนามอะไรอย่างนี้หรอก เพราะว่าแบบมันต้องมีอะไรสักอย่างแต่ว่ายังไงก็ตามก็อยากรู้พระสูตรอยู่ดี ทีนี้ ท่านทั้งสอง สามเณรสองคนเนี้ยเอ้ยยังไม่เป็นสามพรีสามเณรสองคนเนี้ยก็เลยให้ป้าหมาน่ะท่องพระสูตร แล้วก็โดยป้าหมานก็บอกว่า เราจะท่องได้ไงถ้าแบบมันไม่มัน จะไปท่องได้ยังไงอ่ะ สามเณรตัวน้อยก็เลยคิดพีสามเณรก็คิดบอกว่าจะต้องมีบทลงโทษ ถ้าท่องถ้าจำไม่ได้อะถ้าลงโทษจะได้แบบเหมือนแบบมีความขยันน่ะ
อ๋อตั้งใจ
มีความกระตุ้นมีแรงกระตุ้น
เออตั้งใจถ้ามีบทลงโทษ
อืม
สิ่งบทลงโทษที่สามเณรน้อยคิดก็คือให้ป้าหมานน่ะทอด เต้าหู้ให้สี่ชิ้น อืม
อืม
แล้วป้าหมาเนี่ยก็แบบช่วงแรกๆก็แบบท่องพระสูตรไม่ได้อะก็โดนลงโทษบ่อยมากจนมีช่วงหนึ่งที่แบบ
ก็คือพอไม่ได้ก็ทอดสี่ชิ้นไม่ได้ก็ทอดสี่ชิ้น
ใช่
โอเค
เด็กก็เลยได้กินเต้าหู้ตลอดเพราะว่าแบบป้าหมาโดนลงโทษ แต่มีหลังๆช่วงหลังๆเนี่ยป้าหมานแบบไม่เคยแบบ ท่องพระสูตรผิดเลยท่องได้แบบหมดตลอดให้บทไหนไปก็คือท่องได้แบบตลอดแล้วสามเณรก็แบบ
อ๋อเด็กก็อดกินนี่
เอออดกิน
โอ้
เนี่ยเราไม่ได้กินเต้าหู้ทอดมานานแค่ไหนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนตอนเนี้ยเราไม่ได้กินลูกชิ้นทอด
โหยหา
มานานแค่ไหนแล้วนะ
เออ อ่าอ่ะโอเค
อืมแล้วก็ สามไอ้น้องหมานก็เลยออกไอเดียว่าท่านพี่ก็ไม่เห็นยากเลยก็เพิ่มแบบบทพระสูตรให้มันยาวขึ้นรับรองพรุ่งนี้เราได้กินเต้าหู้ทอดแน่นอน
อืม อืม
อืม แล้วทีนี้ท่านติชนะฮันสมัยนั้นก็ เพิ่มพระสูตรลงไปแล้วตอนนั้นเป็นเวลาดึกมากปรากฏว่าท่านน่ะไปเห็น ป้าหมานป้าตู ป้าตูกำลังแบบ นั่งท่องพระสูตรด้วยแบบความเหน็ดเหนื่อยมากอย่างเงี้ย
อืม
แล้วท่านตีก็บอกว่าไปนอนเถิดมันดึกแล้วไม่ต้องแบบเคร่งเครียดขนาดนั้น แล้วป้าตูก็บอกไม่ได้ไม่ได้ไม่งั้นมันจะมีเรื่องใหญ่มากๆก็คือ
อืม
ตอนเนี้ยการเงินของวัดมันขาดแคลนแล้วการเก็บเกี่ยวอ่ะของบริเวณรอบๆอ่ะมันน้อยมากเลยเพราะฉะนั้นการที่จะต้องแบบเจียดเงินมาซื้อเต้าหู้นี่แบบเป็นสิ่งที่แบบทำไม่ได้เลยยังไงป้าหมายก็ต้องท่อง
อ่า อ
อื
พระสูตรให้ได้
ื
ม
ม
โอ
ก็คือไม่มีตังค์ไปซื้อเต้าหู้
้
มาทอดให้กิน
เพราะฉะนั้นต้องท่องให้ได้จะได้ไม่ต้องไปซื้อเต้าหู้มาทอดให้เด็ก
ใช่
โอเค
แล้วแบบท่านก็เลยแบบตกใจมากว่าแบบโอ้ที่ผ่านมานี้แบบท่านแบบป้าหมานต้องแบบเผชิญความทุกข์อย่างนี้
ป้าตุ๊ป้าตุ๊
ประตู
ป้าตุ๊ก <laughs> ต้องเผชิญความทุกข์อย่างนี้แบบโดยตลอดเลยเหรอโดยที่แบบเราสองคนแบบแค่อยากกินเราไม่รู้อ่ะเราอยากกินเต้าหู้อะ
อืม
อืมมันก็เลยบอกว่าโอเคหลังจากนี้ไปจะยกเลิกบทลงโทษนี้ไม่ลงโทษด้วยบทนี้อีกแล้วท่านไปนอนเถิด
อ๋อ
แล้วช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงที่แบบมีการสอบ เพื่อที่จะเป็นสามเณร แล้วก็พระอาจารย์ติชนัทฮันน่ะก็คือได้คะแนนสูงที่สุด เพราะฉะนั้น ก็เลยได้รับบอกจากท่านเจ้าอาวาสว่าจะได้รับการบวชเป็นสามเณรแล้วแล้วจะถูกส่งไปยังแบบวัดที่แบบดีเรียนกับพระอาจารย์ดีเลย
อืม
แล้วพระอาจารย์ติชก็เลยแบบดีใจมากที่จะได้ถูกส่งไปเรียน แล้ว ในคืนนั้นน่ะท่านก็เลยกับน้องหมานะก็เลยแบบมาแบบยืนจ้องหน้าห้องพระอาจารย์เพราะว่าแสงไฟมันยังออกมาก็แบบแอบดูว่าแบบพระอาจารย์เจ้าอาวาสทำอะไรอยู่ปรากฏว่าก็เห็นว่าแบบ กำลังปักจีวรอันนึง อยู่ ซึ่งก็เป็นของท่านนั่นแหละ
อืม
แล้วก็เลยแบบสองคนนั้นก็เลยพยักหน้าแล้วก็เปิดเข้าไป แล้วก็แบบนั่งบอกว่าท่านแบบทำอะไรอยู่แล้วก็บอกว่าเราปักเอ้ยเราเย็บจีวรให้พี่เจ้านั่นแหละจะได้ใช้ในพิธีวันพรุ่งนี้ แล้ว ก็แบบมันดึกแล้วอะคือเด็กน้อยก็แบบนั่งเฝ้าจนมันแบบดึกแล้วก็แบบพระอาจารย์ไปนอนเถอะอะไรอย่างเงี้ยท่านก็บอกไม่ได้อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ เราจะแบบให้เธอ ใช้ดูแล เธอไปตลอดชีวิตของการเป็นแบบสามเณรอะไรเงี้ย แล้วมันเป็นกลายเป็นแบบคือท่านน่ะท่านพระอาจารย์ติชน่ะ คือด้วยหัวใจของท่านน่ะท่านเห็นความแบบ รักความเมตตาความกรุณาของอาจารย์ที่แบบเย็บจีวรให้ท่านจนดึกจนดื่นเพื่อที่ให้ใช้พิธีในวันรุ่งขึ้นน่ะ แล้วท่านน่ะใส่จีวรผืนนี้แบบ จนมันเก่ามันขาดมันใช้การไม่ได้แล้วก็ถูกล้อโดยเพื่อนสามเณรด้วยกันน่ะล้อมาโดยตลอดว่านี่คือจีวรที่บำเพ็ญบารมีมา37ชาติเพราะว่ามันเก่ามากแล้วเพื่อนก็เลยล้อแต่สำหรับท่านแล้วอ่ะท่าน
อืมอืม
รู้สึกว่าท่านรักแล้วก็แบบใส่จีวรผืนเก่าผืนนี้ที่ไรก็สบายใจตลอดเพราะมันเป็นสิ่งที่แบบพระอาจารย์เย็บให้แล้วก็มอบให้ ท่านเห็นเลยว่าแบบท่านทำด้วยความรักแล้วก็กรุณาในตัวสามเณรมากแค่ไหน
อืม
อืม
จบ
จบแล้ว
น่ารักมาก